ที่แสดงถึงคุณสมบัติของอนุภาคฮิกส์ ที่เสกมวลสารจากพลังงานอันบริสุทธิ์ ณ จุดเริ่มต้นของกาลเวลา ราวกับอำนาจของพระเจ้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าอนุภาคฮิกส์ คืออนุภาคของพระเจ้าแต่อย่างใด ซึ่งคำว่าอนุภาคพระเจ้านั้นถูกนำเสนอขึ้นมาครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ในหนังสือ The God Particle If the Universe is the Answer What is the Question เราจึงเรียกปรากฏการณ์ที่อนุภาคฮิกส์ตกลงมาสู่สถานะที่มีพลังงานต่ำ แต่ไร้ซึ่งสมมาตรนี้ว่า การเสียสมมาตรด้วยตัวของมันเอง หรือ Spontaneous Symmetry Breaking และภายหลังจากสมมาตร และสนามพื้นหลังของอนุภาคฮิกส์ที่เสียสมมาตร ก็ได้แผ่ออกไปบนผืนผ้าแห่งกาลอวกาศ ทั่วทั้งจักรวาลของเรา หรือ Spontaneous Symmetry Breaking จากทฤษฎี Big Bang มวลสารทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนมีจุดกำเนิดมาจาก ภาวะเอกฐานณจุดเริ่มต้นของจักรวาล ที่ซึ่งถูกอัดแน่นด้วยพลังงานปริมาณมหาศาลและ ร้อนจัด จนไม่อาจจะจินตนาการถึงภาพของสภาวะอันสุดโต่งของมันได้ ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงอย่างสัมพัทธภาพทั่วไป ก็ไม่อาจจะอธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่สภาวะเอกฐานนั้น ณ สภาวะเอกฐานนั้น แม้กระทั่งโครงสร้างของกาลอวกาศ ก็ไม่อาจจะถูกนิยามขึ้นมาได้ โบซอน อนุภาคมูลฐานผู้สร้างมวลสารให้แก่อนุภาคมูลฐานทั้งหลายในเอกภพของเรา มันจึงถูกขนานนามจากสื่อต่างๆว่า อนุภาคแห่งพระเจ้า ซึ่งคำว่าพระเจ้านี้ก็เป็นเพียงคำเปรียบเปรยที่แสดงถึงคุณสมบัติของอนุภาคฮิกส์ ที่เสกมวลสารจากพลังงานอันบริสุทธิ์ ณ จุดเริ่มต้นของกาลเวลา ราวกับอำนาจของพระเจ้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าอนุภาคฮิกส์ คืออนุภาคของพระเจ้าแต่อย่างใด ซึ่งคำว่าอนุภาคพระเจ้านั้นถูกนำเสนอขึ้นมาครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ในหนังสือ The God Particle If the Universe is the Answer What is the Question โดยนักฟิสิกส์รางวัลโนเบล ลีออน แม็กซ์ แลดเดอร์แมน ซึ่งชื่อ God Particle นั้นสร้างความไม่พึงพอใจให้กับนักฟิสิกส์หลายๆคนเป็นอย่างยิ่ง เพราะมันอาจจะสร้างความสับสน และนำไปสู่ความเข้าใจผิดให้กับผู้ฟังต่างๆได้ แม้แต่ผู้เขียนหนังสือเล่มนั้นเองอย่างแลดเดอร์แมน ก็ไม่ชอบคำคำนี้เอาเสียเลย เพราะจริงๆแล้วเขาอยากตั้งชื่อหนังสือเล่มนี้ว่า God Damn Particle เสียมากกว่า แต่สำนักพิมพ์กลับไม่อนุญาตให้เขาใช้คำคำนี้ และเปลี่ยนชื่อหนังสือเป็น God Particle แทน สุดท้าย การค้นพบอนุภาคฮิกส์โบซอนทำให้เราเข้าใจกลไกการเกิดมวลของอนุภาคมูลฐานชนิดต่างๆได้ แต่ถึงกระนั้น การค้นพบนี้ก็ไม่ใช่จุดจบเกี่ยวกับอนุภาคฮิกส์โบซอน อนุภาคฮิกส์ได้เปิดประตูองค์ความรู้ของพวกเราสู่ปัญหาใหม่ต่างๆในธรรมชาติอีกมากมาย ปัญหาที่ชัดเจนประการแรก ขณะที่อนุภาคฮิกส์สามารถให้มวลแก่อนุภาคมูลฐานตัวอื่นได้ แต่มวลแรกเริ่มของมันที่เป็นจำนวนจินตภาพนั้น ถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร กลไกอะไรที่สร้างมวลของอนุภาคฮิกส์โบซอนขึ้นมา และยังมีปัญหา Vacuum Instability Problem ที่เกิดขึ้นเมื่อเราคิดรวมปรากฏการณ์เชิงควอนตัมต่างๆ ลงไปในบ่อของพลังงานศักย์ของอนุภาคฮิกส์ เราก็พบว่า ค่าของสนามฮิกส์ที่อัดแน่นอยู่ทั่วทั้งเอกภพของเรานั้น อาจไม่ได้อยู่ในสถานะที่มีพลังงานต่ำที่สุดจริงๆ ทำให้เอกภพที่เราอยู่ณปัจจุบัน ที่พวกเราเชื่อว่ามีเสถียรภาพนั้น อาจจะอยู่ในสถานะที่มีความเสถียรภาพแบบกึ่งเสถียร หรือ Meta-stable state และพร้อมที่จะเปลี่ยนสถานะไปสู่เอกภพที่เราไม่รู้จักตลอดเวลา เมื่ออนุภาคฮิกส์ตกลงไปสู่สถานะที่มีพลังงานต่ำที่สุดที่แท้จริง อนุภาคมูลฐานต่างๆในธรรมชาติจะมีมวลที่มากกว่าเดิมอีกเป็นล้านล้านเท่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ความไม่เสถียรนี้คือคำทำนายจริงๆ หรือเป็นเพียงความไม่สมบูรณ์ของทฤษฎีที่เรามีกันแน่ นอกจากนี้ยังมีปัญหามวลของนิวตริโน ทำไมอนุภาคฮิกส์ถึงลำเอียงให้มวลแก่อนุภาคนิวตริโน น้อยกว่าอนุภาคชนิดอื่นๆในธรรมชาติ เป็นหมื่นล้านเท่า Flavor Symmetry ทำไมอนุภาคฮิกส์ถึงเลือกให้มวลแก่อนุภาคชนิดต่างๆไม่เท่ากัน กลไกอะไรที่อยู่เบื้องหลังการกำหนดตัวเลขของอันตรกิริยา แบบยูกาวะระหว่างฮิกส์โบซอน และอนุภาคอย่างควาร์กและอิเล็กตรอน Hierarchy Problem เพราะอะไรขนาด quantum correction ในมวลของอนุภาคฮิกส์ ถึงมีขนาดที่โตมโหฬาร ทั้งๆที่ปรากฏการณ์ต่างๆในทฤษฎีควอนตัม ควรจะมีขนาดเล็กๆ กลไกอะไรที่เข้ามา cancel quantum correction ขนาดมโหฬารนี้ ซึ่งปัญหานี้ก็นำพวกเราไปสู่การนำเสนอทฤษฎีสุดอลังการอย่าง Super Symmetry ยิ่งไปกว่านั้น อนุภาคฮิกส์ก็ไม่สามารถอธิบายมวลกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ประกอบเป็นโปรตอนในนิวเคลียสของอะตอมได้ อนุภาคฮิกส์ ให้มวลแก่อนุภาคมูลฐานอย่างควาร์ก ที่เป็นส่วนประกอบของโปรตอนก็จริง แต่นั่นเป็นเพียงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของมวลทั้งหมดของโปรตอน และมวลส่วนที่เหลือของสสาร ที่มีในธรรมชาติหายไปไหนจากทฤษฎีทางฟิสิกส์ของพวกเรา ดูเหมือนว่าปัญหาต่างๆในโลกของฟิสิกส์ทั้งในฟิสิกส์อนุภาค และจักรวาลวิทยา เหมือนจะมุ่งเป้าและ รายล้อมอยู่ที่อนุภาคฮิกส์โบซอน ตัวของผมนั้นตระหนักว่ามันคงเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นทีเดียว ถ้าทุกอย่างเกี่ยวกับอนุภาคฮิกส์ ถูกทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ทุกซอกทุกมุม ในอนาคตอันไกล อารยธรรมของพวกเราก็อาจจะสามารถประดิษฐ์เครื่องจักรที่สามารถควบเริ่มต้นของจักรวาลนั้น ถูกแปลเปลี่ยนกลายเป็นสสารและอนุภาคมูลฐานที่มีมวลได้อย่างไร เพราะเหตุใดสสารและอนุภาคมูลฐานต่างๆในเอกภพของเราถึงมีมวลเกิดขึ้นมาได้ กลไกอะไรแปลเปลี่ยนกลุ่มก้อนของพลังงานที่สภาวะเอกฐานสู่มวลสารที่พวกเราจับต้องและสัมผัสมันได้ ในปัจจุบัน กลไกการเกิดมวลของอนุภาคมูลฐานนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อ Spontaneous Symmetry Breaking หรือกลไกการเสียสมมาตรด้วยตัวของมันเองของอนุภาคฮิกส์โบซอน ซึ่งอนุภาคฮิกส์คืออนุภาคมูลฐานตัวหนึ่งในแบบจำลองมาตรฐานของฟิสิกส์อนุภาค ถูกนำเสนอขึ้นมาโดยกลุ่มของนักวิทยาศาสตร์หลายกลุ่มพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ โดยโรเบิร์ต โบรด ฟรองซัว อองเกล ปีเตอร์ ฮิกส์ เจอราร์ด กุลานิกส์ ริชาร์ด ฮาเกน และ ทอม คิบเบิล และคำว่าสมมาตร หรือคำว่า symmetry ในคำว่ากลไกการเสียสมมาตรด้วยตัวของมันเอง ในทางฟิสิกส์ สมมาตร หมายถึง ความไม่แปรเปลี่ยนของสมการต่างๆ ในทฤษฎีทางฟิสิกส์ ภายใต้การดำเนินการทางคณิตศาสตร์ใด ๆ หรือภายใต้การเปลี่ยนมุมมองของผู้สังเกตในรูปแบบต่างๆ ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังพิจารณากฎของนิวตันที่ใช้อธิบายกล่องใบหนึ่ง ซึ่งผูกติดอยู่กับสปริง สมการของนิวตันสามารถเขียนได้เป็น ซึ่งเครื่องหมายลบนี้แสดงให้เห็นว่าทิศทางของแรงที่สปริงดึงวัตถุ จะมีทิศทางสวนกับการเคลื่อนที่ของวัตถุเสมอ เราพบว่าสมการนี้จะมีหน้าตาแบบเดิมภายใต้การดำเนินการแทนค่า x ด้วยลบ x หรือจะกล่าวได้ว่ากฎของนิวตันในกรณีนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหากเราสลับมุมมองของผู้สังเกต จากด้านขวากลายไปเป็นด้านซ้าย ผู้สังเกตก็ยังเห็นธรรมชาติของแรงที่กระทำกับวัตถุ สวนทางกับทิศทางการเคลื่อนที่เสมอ เราเรียกการไม่แปรเปลี่ยนไปของสมการและกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์นี้ว่า มันมีสมมาตรภายใต้การสลับซ้ายขวา ซึ่งสมมาตรลักษณะนี้รู้จักกันในชื่อ parity symmetry และในสาขาฟิสิกส์ก็ยังมีสมมาตรอีกมากมายหลายชนิด อาทิ Lorentz symmetry จากทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ และสมมาตรชนิดต่างๆ ใน Special Unitary Group ซึ่ง Lorentz symmetry นี้บอกกับเราว่าผู้สังเกตจะยังคงเห็นแสงเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเท่าเดิมเสมอ ไม่ว่าผู้สังเกตนั้นจะวิ่งตามแสงด้วยความเร็วเท่าไหร่ก็ตาม ขณะที่ เอส ยู สาม เอส ยู สอง และ ยู หนึ่ง Symmetry ก็ถือว่าเป็นสมมาตรทางคณิตศาสตร์ที่สำคัญมากๆต่อการรวมแรงในปัจจุบัน สมมาตรเหล่านี้เป็นตัวกำหนดรูปแบบอันตรกิริยาพื้นฐาน ระหว่างแรงในธรรมชาติกับสสาร ยู หนึ่ง Symmetry นั้นจะเป็นตัวกำหนดรูปแบบของอันตรกิริยาของแรงแม่เหล็กไฟฟ้ากับสสาร ขณะที่สมมาตรแบบ เอส ยู สอง และ เอส ยู สาม นั้น เป็นตัวกำหนดรูปแบบที่เป็นไปได้ของแรงแบบอ่อน ซึ่งควบคุมการสลายตัวของอนุภาคมูลฐาน และแรงแบบเข้มที่ดึงควาร์กในนิวเคลียสของอะตอมเอาไว้ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่เราจะเข้าใจแรงพื้นฐานในธรรมชาติ หากองค์ความรู้เกี่ยวกับสมมาตรนั้นไม่ได้ถูกค้นพบ กลับมาที่ Spontaneous Symmetry Breaking สมมาตรที่พังทลายลงของอนุภาคฮิกส์ กลไกที่อนุภาคมูลฐานได้รับมวลมา กลไกนี้ได้อธิบายว่า ณ ปฐมบทแห่งจักรวาลที่มีความหนาแน่นของพลังงานที่สูงสุดขั้วและร้อนจัดอัดแน่นกันอยู่ ประกอบด้วยอนุภาคมูลฐานชนิดต่างๆ ที่ไม่มีมวลอย่างที่มันเป็นในเอกภพปัจจุบัน อนุภาคมูลฐานต่างๆในธรรมชาตินั้น มีเพียงพลังงานจลน์ในการเคลื่อนที่ และอันตรกิริยาระหว่างกัน ผลจากการที่อนุภาคเหล่านี้ไม่มีมวล พวกมันจึงสามารถเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วของแสงได้ ณ จักรวาลแรกเริ่ม มีอนุภาคมูลฐานของธรรมชาติเพียงหนึ่งตัว ณ จุดเริ่มต้นของจักรวาล ที่มีมวลมาตั้งแต่แรก อนุภาคชนิดนั้นก็คือ อนุภาคฮิกส์โบซอน และนอกจากที่อนุภาคฮิกส์จะมีมวลมาตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว มวลของอนุภาคฮิกส์นั้น ก็มีสิ่งที่แปลกไปกว่าอนุภาคตัวอื่นในธรรมชาติ มวลสารของอนุภาคฮิกส์ณจุดเริ่มต้นของจักรวาลนั้น แตกต่างกับมวลสารที่เราสัมผัสได้ในชีวิตประจำวันเป็นอย่างยิ่ง อนุภาคฮิกส์นั้นมีค่าของมวลยกกำลังสองติดลบ โดยปกติแล้วเมื่อเรามีตัวเลขที่เหมือนกันสองตัวคูณกัน เมื่อตัวเลขนั้นอยู่บนรากฐานของจำนวนจริง ไม่ว่าตัวเลขนั้นจะมีค่าเป็นบวก หรือมีค่าเป็นลบ มันจะมีผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนที่เป็นบวกเสมอ เมื่อมันถูกยกกำลังสอง บนรากฐานของจำนวนจริง เราจะเห็นได้ว่า ไม่มีทางเลยเมื่อเรายกกำลังสอง แล้วเราจะได้จำนวนใหม่ที่ติดลบออกมา ในทางคณิตศาสตร์ ตัวเลขที่ยกกำลังสองแล้วติดลบ เราเรียกตัวเลขชนิดนี้ว่าจำนวนจินตภาพ หรือ imaginary number เรากล่าวได้ว่าอนุภาคฮิกส์จากแบบจำลองมาตรฐานนั้น มีนิพจน์ของมวลเริ่มต้นเป็นจำนวนจินตภาพ ผลของค่ามวลยกกำลังสองที่ติดลบของสนามฮิกส์นั้นทำให้บ่อศักย์ของอนุภาคฮิกส์ยังคงมีลักษณะสมมาตรอยู่ก็จริง แต่ทว่า ณ สถานะที่สนามฮิกส์มีค่าเป็นศูนย์ ซึ่งทำให้ทฤษฎีที่เรามีอยู่ในสถานะสมมาตรนั้น กลับไม่ได้อยู่ในสถานะที่มีพลังงานต่ำที่สุด อนุภาคฮิกส์นั้นพร้อมที่จะตกลงมาสู่สถานะที่มีพลังงานต่ำกว่าได้ทุกเมื่อ ทำให้สมมาตรของทฤษฎีอยู่ในสถานะทางพลังงานที่ไม่เสถียรอย่างแท้จริง เราเรียกสถานะแบบนี้ว่า Meta-stable state หรือสถานะแบบกึ่งเสถียร ในกลศาสตร์แบบคลาสสิก เมื่อไรก็ตามที่วัตถุอยู่ในโลกของฟิสิกส์อนุภาคนั้น อาจไม่จำเป็นต้องมีสิ่งรบกวนในการทำให้อนุภาคฮิกส์ต้องวิวัฒน์จากสถานะกึ่งเสถียรสู่สถานะที่มีพลังงานต่ำที่สุด ที่มีความเสถียรภาพมากกว่าเดิม เนื่องจากปรากฏการณ์กระเพื่อมเชิงควอนตัมของสนามฮิกส์ทำให้ค่าของสนามฮิกส์จะมีการสั่นกระเพื่อมเล็กๆอยู่ตลอดเวลา และด้วยการสั่นกระเพื่อมเชิงควอนตัมของอนุภาคฮิกส์เอง มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่อนุภาคฮิกส์จะสามารถตั้งอยู่แบบมีเสถียรภาพที่จุดยอดของพลังงาน ปรากฏการณ์กระเพื่อมเชิงควอนตัมนี้ทำให้อนุภาคฮิกส์ต้องเกิดการวิวัฒน์จากสถานะที่มีพลังงานสูงและมีสมมาตร สู่สถานะที่มีพลังงานต่ำกว่าโดยธรรมชาติของตัวมันเอง แม้จะไม่มีสิ่งใดๆมารบกวนมันเลยก็ตาม และเมื่ออนุภาคฮิกส์ตกลงมาสู่สถานะที่มีพลังงานต่ำ เราพบว่า สมมาตรของทฤษฎีก็ได้ถูกทำลายลงไปเช่นกัน เราจึงเรียกปรากฏการณ์ที่อนุภาคฮิกส์ตกลงมาสู่สถานะที่มีพลังงานต่ำ แต่ไร้ซึ่งสมมาตรนี้ว่า การเสียสมมาตรด้วยตัวของมันเอง หรือ spontaneous symmetry breaking และภายหลังจากสมมาตรของทฤษฎีได้พังทลายลง มวลของอนุภาคฮิกส์ก็เกิดการควบแน่น จากอนุภาคที่มีมวลเป็นจำนวนจินตภาพ สู่อนุภาคที่มีมวลเป็นจำนวนจริง ที่พวกเราสามารถตรวจวัดมันได้ และสนามพื้นหลังของอนุภาคฮิกส์ที่เสียสมมาตร ก็ได้แผ่ออกไปบนผืนผ้าแห่งกาลอวกาศ ทั่วทั้งจักรวาลของเรา และนอกจากมวลของอนุภาคฮิกส์จะควบแน่นเป็นจำนวนจริง จากกลไกการเสียสมมาตรด้วยตัวของมันเองแล้วนั้น อนุภาคมูลฐานต่างๆ ซึ่งเดิมทีไม่มีมวล ที่แหวกว่ายอยู่ในสนามพื้นหลังของอนุภาคฮิกส์ อนุภาคเหล่านี้ก็ได้รับมวลมาเช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่น อนุภาคชนิดเฟอร์มิออน ซึ่งเป็นอนุภาคที่ประกอบเป็นสสารต่างๆ อาทิ ควาร์ก และอิเล็กตรอน อนุภาคเหล่านี้ ณ จุดเริ่มต้นของกาลเวลานั้น ไร้ซึ่งมวล สิ่งที่พวกมันมี มีเพียงพลังงานจลน์ในการเคลื่อนที่ อันตรกิริยาพื้นฐานกับอนุภาคสื่อนำแรง และอันตรกิริยาแบบยูกาวะกับอนุภาคฮิกส์เพียงเท่านั้น ซึ่งตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าอันตรกิริยาแบบยูกาวะนี้ ก็เป็นปริมาณที่แสดงถึงโอกาสที่อนุภาคฮิกส์จะสามารถกระเจิงกับสสารเหล่านี้ได้ หรืออัตราที่อนุภาคฮิกส์จะสลายตัวให้อนุภาคสสารต่างๆได้ ยิ่งตัวเลขนี้มีค่ามาก ก็มีโอกาสที่อนุภาคฮิกส์จะสลายตัวไปเป็นอนุภาคเหล่านั้นมาก และเมื่ออนุภาคฮิกส์เสียสมมาตรด้วยตัวของมันเองลงมาที่สถานะพลังงานต่ำที่สุด เราพบว่าอนุภาคที่เป็นส่วนประกอบของสสารก็ได้รับมวลมา ซึ่งขนาดของมวลของอนุภาคเหล่านี้จะขึ้นอยู่กับขนาดของอันตรกิริยาระหว่างอนุภาคฮิกส์กับสสารชนิดต่างๆ กล่าวคือ อนุภาคต่างๆที่มีอันตรกิริยากับอนุภาคฮิกส์มาก ก็ได้รับมวลไปมาก ขณะที่อนุภาคที่มีอันตรกิริยากับอนุภาคฮิกส์น้อย ก็ได้รับมวลไปน้อย ตัวอย่างเช่น อนุภาคท็อปควาร์กมีมวลโดยประมาณ สามแสน เท่าของอิเล็กตรอน นั่นแสดงว่าอนุภาคท็อปควาร์กมีอันตรกิริยากับอนุภาคฮิกส์มากกว่าอิเล็กตรอนถึง สามแสน เท่า ทำให้ท็อปควาร์กมีโอกาสจะถูกตรวจวัดได้ง่ายกว่าอิเล็กตรอน ผ่าน Higgs Decay Channel ในเครื่องเร่งอนุภาค และหากอนุภาคมูลฐานต่างๆได้รับมวลมาจากอนุภาคฮิกส์จริงๆ เราก็ควรจะเห็นรูปแบบการสลายตัวของอนุภาคฮิกส์ไปเป็นอนุภาคชนิดต่างๆ สอดคล้องกับที่แบบจำลองมาตรฐานทำนายได้ และในที่สุดในปี สองพันสิบสอง European Council for Nuclear Research หรือมักเป็นที่รู้จักกันในชื่อ เซิร์น ก็ได้ประกาศการค้นพบการมีอยู่จริงของอนุภาคฮิกส์โบซอนอย่างเป็นทางการ ด้วยระดับความเชื่อมั่นที่ ห้า ซิกมา หรือจะกล่าวได้ว่าผลการค้นพบนี้มีโอกาสผิดพลาดเพียง หนึ่งใน สามจุดห้า ล้าน ที่การค้นพบนี้จะเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญจากความผันผวนเชิงสถิติ ต่อมาในปี สองพันสิบสาม สี่สิบเก้า ปีแห่งการรอคอย ฟองซัวอองเกลและปีเตอร์ฮิกส์ก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ จากการนำกลไกการเสียสมมาตรมาอธิบายการเกิดมวลของอนุภาคมูลฐาน และทำนายการมีอยู่ของอนุภาคฮิกส์โบซอน และกลไกการเกิดมวลของสสารจากการเสียสมมาตรด้วยตัวของมันเองของอนุภาคฮิกส์ก็ได้รับการขนานนามกันอย่างปากต่อปากว่า กลไกฮิกส์หรือ Higgs Mechanism และด้วยการค้นพบต่างๆ เกี่ยวกับอนุภาคฮิกส์โบซอน อนุภาคมูลฐานผู้สร้างมวลสารให้แก่อนุภาคมูลฐานทั้งหลายในเอกภพของเรา มันจึงถูกขนานนามจากสื่อต่างๆว่า อนุภาคแห่ง